ดูแมนสรวงรอบที่ สอง กับศรีจันทร์ค่ะ นี่นะคะพี่อาร์ก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้เข้ามาชมแมนสรวงพร้อมๆกับน้องๆนักแสดงค่ะพรุ่งนี้นะคะก็จะรู้สึกอินกับชุดไทยมากต้องขอบคุณแมนสรวงเลยค่ะ ที่ทำให้ได้ลุกขึ้นมาแบบแต่งชุดไทยผ้าไทย เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะแบบจัดเต็มที่ในทุกๆ ครั้งที่ใส่แล้วก็บอกเลยว่าภูมิใจมากๆเลยนะที่ได้ใส่ชุดไทยในทุกๆ ครั้งก็ดีใจนะคะ ที่ได้เจอน้องๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่มาทักทายกันนะสำหรับ inspiration ของชุดนี้นะคะ ก็คือว่าใบของพี่อาร์ก็จะเป็นลายปักโบราณแบบสีแดงเนาะด้านในเนี่ยจะเป็นผ้าสบายสีเขียวพื้นใหญ่พับสองทบนะคะ ชุดไทยโบราณสมัยรัชกาลที่ สาม นะที่ตัดด้วยความมีสีสัน ในยุคนั้นนะคะ เราก็เริ่มมีการติดต่อค้าขายกับชาวจีนแล้วชุดไทยโบราณนะคะ ก็เริ่มที่จะมีสีสันมากขึ้นค่ะอ่าแล้วก็วันนี้นะคะพี่อาร์ได้รับ box set ของศรีจันทร์ที่ pre ไว้เรียบร้อยแล้วนะคลิป unbox ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะในคลิปก่อนหน้านี้นะ วันนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าพี่อาร์มีธุระด่วนนะคะ ก็เลยดูหนังได้ไม่จบเรื่องต้องรีบออกไปงานต่อค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพี่อาร์ก็มีเหมาโรงไว้เหมือนกันที่พารากอน ถ้าหากว่าใครที่ลงทะเบียนทันนะคะ ก็จะได้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะ ถึงแม้ว่าจะมาดูเป็นรอบที่สองนะคะ ความที่หนังเขาดีอ่ะดูยังไงก็ไม่เบื่อ ให้มาดูกันเยอะๆนะคะ แมนสรวงดีมาก